การสำรวจระบบสุริยะในยุคแรกเริ่มต้นด้วยการใช้กล้องโทรทัศน์เพื่อช่วยนักดาราศาสตร์จัดทำแผนภาพท้องฟ้าแสดงตำแหน่งของวัตถุที่ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าได้กล้องโทรทัศน์จำลองจากชุดที่ไอแซคนิวตันใช้ ผู้แรกที่ค้นพบรายละเอียดทางกายภาพของวัตถุในระบบสุริยะคือกาลิเลโอกาลิเลอีซึ่งเขาค้นพบว่าผิวของดวงจันทร์ขรุขระและดวงอาทิตย์มีจุดด่างดำและความจริงและว่าดาวพฤหัสบดีมีดาวบริวารสี่ดวงโคจรรอบดวงคริสติยานไฮเคินค้นพบไททันดวงจันทร์ของดาวเสาร์รวมถึงวงแหวนที่อยู่รอบดาวเสาร์ด้วยในภายหลังจิโอวานนีโดเมนิโก กัสซินีค้นพบดวงจันทร์อื่นอีกสี่ดวงและพบช่องว่างในวงแหวนของดาวเสาร์รวมถึงจุดแดงใหญ่บนดาวพฤหัสบดี ในปีคศหนึ่งเจ็ดศูนย์ห้าอดมันฮัลเล่ค้นพบว่าดาวหางจำนวนมากที่ระบุในบันทึกประวัติศาสตร์นั้นมีลักษณะเดียวกับดาวหางที่ผ่านมาซึ่งถือเป็นหลักฐานหนึ่งที่แสดงถึงการโคจรรอบดาวอาทิตย์ของวัตถุอื่นนอกเหนือจากดาวเคราะห์ในช่วงเวลาเดียวกันนี้คำว่าระบบสุริยะ เริ่มใช้ครั้งแรกในปีคศหนึ่งเจ็ดแปดหนึ่งวิลเลียมเฮอร์เชลค้นพบดาวเคราะห์ใหม่ที่ชื่อว่าดาวยูเรนัสโดยเริ่มแรกเขาคิดว่าเป็นดาวหางในปีคศหนึ่งพันแปดร้อยหนึ่งจูเซปเป ปีอัสซีค้นพบวัตถุโคจรที่อยู่ระหว่างดาวอังคารและดาวพฤหัสบดีคริสติยานเชื่อว่าเป็นดาวเคราะห์แต่พบว่าเป็นวัตถุเล็กน้อยนับพันตัวในช่วงอวกาศทำให้เกิดคำเรียกดาวเคราะห์น้อยไม่ได้มีการระบุไว้อย่างชัดเจนว่าระบบสุริยะถูกค้นพบเมื่อใดแต่การสังเกตการในช่วงคริสตวรรษที่ สิบเก้า ช่วยให้เราเข้าใจลักษณะและตำแหน่งของระบบสุริยะ ในเอกภพได้อย่างไม่มีข้อสงสัยรายการแรกเกิดขึ้นในปีคศหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบแปด เมื่อฟรีดริกเบสเซลสามารถวัดพารัลแลกของดาวได้พบว่าตำแหน่งของดาวเปลี่ยนไปตามการเคลื่อนที่ของโลกรอบดวงอาทิตย์ซึ่งแสดงให้เห็นถึงระยะทางในระบบสุริยะของเรากับดาวอื่นเป็นครั้งแรกในปีคศหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเก้า โรเบิร์ตบุนเซนและกุสตาฟ เคอร์ชอฟใช้สเปกโตรสโคปใหม่ตรวจวัดค่าสเปกตรัมจากดาวพระอาทิตย์พบว่า มีธาตุเฉพาะอยู่ในลักษณะเดียวกับที่มีในโลกซึ่งเป็นครั้งแรกที่พบข้อมูลทางกายภาพที่เป็นการเชื่อมโยงระหว่างโลกกับสวรรค์หลังจากนั้นบาทหลวงแองเจโลเซคีเปรียบเทียบรายละเอียดสเปกตรัมของดาวพระอาทิตย์กับดาวฤกษ์ดวงอื่นและพบว่ามีลักษณะเดียวกันทุกประการ จึงได้สรุปว่าดาวพระอาทิตย์ก็เป็นดาวเคราะห์หนึ่งซึ่งเป็นไอเดียที่ว่าดาวเคราะห์ที่ต่างกับดาวพระอาทิตย์อาจเกิดขึ้นพบหลักฐานในระหว่างระบบขึ้นอีกกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ปี ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง มีการค้นพบหลักฐานแรกที่แสดงถึงระบบดาวเคราะห์แห่งอื่นนอกเหนือจากระบบสุริยะของเราได้พบระบบดาวเคราะห์ที่อยู่รอบดาวพันซ่า พี เอส อาร์ บี หนึ่ง สองห้าเจ็ด สิบสอง และในภายหลังพบดาวเคราะห์นอกระบบดวงแรกคือ ห้าสิบเอ็ด เพกาซีบีโคจรรอบดาวพฤหัสที่มีลักษณะคล้ายกับดาวพระอาทิตย์จนถึงปีคศสองพันแปด มีการค้นพบระบบดาวเคราะห์อื่นในช่วงไม่เกิน สองร้อยยี่สิบเอ็ด ระบบ